สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีลาบสดๆมาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับผม
ของโปรดเลยแหละอันเนี้ย
ของโปรด ข้าวเหนียวพร้อม ผักพร้อมนะครับ ผักวันนี้มีหลายอย่างเลยนะ ผักบ้านๆและที่สำคัญเรามีนี่คุณผู้ชม
เยอะ ผักต้นหมูต้นหมา
มาแล้วยอดมาแล้ว
ของมีกลิ่นคุณผู้ชมของมีกลิ่น
มาลุยเลย หิว
<laughs> ซิมก่อนซิมก่อนโอ้ยคำน้อยๆ คำน้อยๆซิมก่อน
ยอมใจ
มันหวานมากเลยอ่ะ มา ขมกำลังดี
ไม่ได้บอกคุณผู้ชมมันมีอะไรบ้าง
มีผักพริกผักไผ่ มีข้าวตอง มีผักกาดดำผักตูมหมูต้นหมา เล็บคุด แล้วก็อะไรอีกมีอีกไหม นี่ ผักชีไปเรื่อย
บอกไปบอกไป
ครบแล้ว
บอกไป
ครบแล้ว <laughs> อยากกินต่อแล้ว ผักข้างรั้วทั้งนั้นเลยเนี่ยใช่หมดเลย ไปบ่มักผมมักครับ
หิวสั่นแล้ว
ของโปรดเลยละลาบเนี่ย
กินแล้วกรุณาอยู่คนเดียวคุณผู้ชม
จริงๆจริงจังเลย
อย่าไปเข้าหมู่เข้าพวกเด้อกินแล้วอะให้อยู่บ้านเด้อ
อยู่คนอื่นไม่ได้เลย
แปรงฟัน3 รอบถ้าออกไป กลิ่นมันแรง
เหมาะ
หวานจ้วย
นิดนึงนิดนึง กวาดแล้วคุณผู้ชมกวาดแล้วกวาดแล้ว
เบาๆน้อยนะเขาว่าเขาจะรู้ธาตุแท้ว่าเป็นอะไร
เขารู้แหละ <laughs> อากาศดำอ่ะซ่ามากเลย
อยู่ในถุง ผักกาดดำไม่ได้เอามามันเต็มถาดตะกี้
บทท้ายแล้วล่ะได้นั่งแล้วก็ไม่อยากลุกแล้วลาบอ่ะ
สิ่งที่ชูลาบก็คือผักนะคุณผู้ชม
นะ ผักใบเขียว
ผักกับ มันเพิ่มความอร่อย
ได้อวบข้าวต้อง เอาอันนี้หน่อย
เดี๋ยวพี่ไปเอาผักแป๊บ เดี๋ยวเอากระเทียมด้วย
โอ้ยอยากได้กระเทียม
แค่เติมกัน
กินรอเลยนั่นกันอ่ะ คุณผู้ชม มาด้วยครับ แซ่บๆน้ำกัน อร่อยมาก ลูกน้องนอนรอแล้ว
มาแล้ว
มันมาเป็นกำเดียว
ทั้งกระเทียมทั้งนี่เลยเอา มาเลยครับคุณผู้ชมครับ ผักของเรา นี่แหละความอร่อยอยู่ที่ผัก
กินลาบต้องมีผักเยอะ
อันนี้คือกระเทียมครับ
ๆอ๋อที่อยากลุกไปนี่คือจะไปเอากระเทียม
ก็รู้ว่าพี่ชอบกระเทียม
มันซ่าดิ
มันซ่า
ขอได้ ผักกาดดำ ขึ้นจมูก
รสชาติเป็นไง ผักกาดดำอ่ะ
เอาตรงมันเหมือนวาซาบิเลยนะ รสชาติคล้ายกันมาก แล้วก็ขึ้นจมูกเหมือนวาซาบิด้วย
เอ๊ะกินทางปากมันขึ้นจมูก
ไม่รู้อะ
ไม่ลงคอหรอ
มันเหมือนมีไออะไรสักอย่างขึ้นไปตรงจมูกทำให้เราแบบแสบๆอ่ะ
จินตนาการสูง
ลิ้นรับรสขั้นสุดยอด
วันนี้ลาบไม่เผ็ดนะ
เผ็ดนิดนึง มันไม่เผ็ดมากหรอกพอดีแล้ว เผ็ดกระเทียม
วันนี้ลาบแบบ ใส่พริกลาบ เราไม่ได้ซ่านะครับ
ถ้าซากเครื่องเยอะกว่านี้ เครื่องใส่เยอะมาก
เมื่อกี้ลุกไปกินน้ำคุณผู้ชมครับ stop ลืมกดจนจะหมดแล้วเนี่ยลุกไปดูอีกทีนึง อ้าว อะไรนะนนท์ ลืมกด
ผมกินเพลินเลยอะ
กินจะหมดแล้ว
ใช่
ลืมลุกไปดูเอ้าลืมกด stop ไว้
ผักจะเกลี้ยง
ไม่เป็นไรเนาะต่องั้นนะ
กินต่อกินต่อ ผักจะเกลี้ยงแล้วเนี่ย
หยุดไปกินน้ำแป๊บนึง
นี่แหละเอาคนขี้ลืม
ผักจนหมดแล้วจะหมดถ่ายแล้วดีนะ ไม่กินหมดแล้วก็ไปดูอ่ะ อย่าให้เหลือ จัดหมดเลยเนี่ย
เบิดแล้วผักเบิดแล้ว
เห็นไหมคุณผู้ชม มันต้องใช่อ่ะผมว่านะ
ว่าติดปาก
มันต้องใช่อ่ะ พญาปอบอ่ะ
ไม่รู้ อาจจะมีอีกร่างแต่ผมไม่รู้ตัวเลย การแพร่เชื้อได้ผล ทำให้คนแถวนี้ชอบเหมือนกัน
ให้หมดสา
ลูกน้องเราจะไม่ได้กินนะเรากินหมดอ่ะ นอนอยู่ข้างหลัง
ไม่กินหรอก ครับ ข้าวหมด
ผักหมด ลาบหมด สดไหม
อืม
อุ้ยเดี๋ยวปากด้วย
ฮะ อ่ะเพื่อนปังก็มาเลี้ยงไงล่ะ
เออเหรอ
ไปวันนี้ก็ สุดๆนะครับผมสำหรับลาบวันนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
รับ สวัสดีครับ